ลิซ่ากับบทบาทนักแสดงในซีรีส์ The White Lotus Season 3 ได้ค่าตัวเท่าไหร่ ในขณะที่ซีรีส์ฟอร์มยักษ์หลายเรื่องแข่งขันกันด้วยค่าตัวดาราระดับแม่เหล็ก กลับมาที่ซีรีส์ดัง The White Lotus กลับเลือกแนวทางที่แตกต่างและน่าชื่นชมอย่างยิ่ง กับแนวคิดความเท่าเทียมที่สะท้อนผ่านเบื้องหลังการทำงาน โดยเดวิดเบอร์นาร์ดโปรดิวเซอร์คนสำคัญของซีรีส์ได้เปิดเผยผ่าน The Hollywood Reporter ว่านักแสดงหลักทุกคนใน The White Lotus Season 3 จะได้รับค่าตอบแทนเท่ากันหมด โดยไม่มีการแบ่งลำดับซุปตาร์หรือว่าชื่อเสียง นั่นคือ 40,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อตอน หรือราวๆ 1.4 ล้านบาท ซึ่งตลอดทั้ง 8 ตอนในซีซั่นนักแสดงแต่ละคนจะได้ค่าตัวรวมราว 11.2 ล้านบาท และเบอร์นาร์ดยังได้กล่าวอย่างชัดเจนอีกว่า แนวทางนี้ถูกวางไว้ตั้งแต่ซีซั่นแรก โดยมีเป้าหมายเพื่อลดปัญหาการต่อรองค่าตัวที่อาจสร้างความไม่สบายใจในกองถ่าย และเพื่อเฟ้นหานักแสดงที่อยากร่วมงานด้วยเหตุผลที่ถูกต้อง ไม่ใช่เพียงเพราะตัวเลขในเช็ค โดยประโยคที่เดวิดเบอร์นาร์ดได้กล่าวไว้คือ ถ้าใครไม่โอเคกับระบบนี้ แปลว่าอาจไม่ใช่คนที่เหมาะจะมาร่วมงานกับเรา โดยหนึ่งในกรณีที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือวูดดี้แฮริสันนักแสดงชื่อดังที่เคยตกลงรับบทริกแฮตเชตแต่ในภายหลังเขามีความพยายามเจรจาขอค่าตัวเพิ่มกับผู้บริหาร Warner Brothers ซึ่งสุดท้ายไม่ได้รับการอนุมัติ และเขาก็ถอนตัวออกจากโปรเจกต์โดยให้เหตุผลเรื่องตารางงาน ก่อนที่บทจะตกเป็นของวอลตัน ก็อกกินส์ในเวลาต่อมา โดยแนวทางของ The White Lotus แม้จะดูทวนกระแสอุตสาหกรรม แต่ก็ได้รับคำชมในเรื่องการสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่โปร่งใส เป็นธรรม และเน้นทีมเวิร์กอย่างแท้จริง จึงไม่แปลกใจที่ซีรีส์เรื่องนี้จะครองใจผู้ชมทั่วโลก และยังเดินหน้าผลิตซีซั่นใหม่ได้อย่างแข็งแรงในทุกด้าน และนี่คือสาระดีๆของข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาฝากกัน แล้วกลับมาติดตามการอัปเดตข่าวได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ